ร่วง เฮ้ยโดน ชุบเลย ชุบ ชุบ ชุบเลย อ้าวไม่ชุบอีก อะไรวะนะ สวัสดีครับสวัสดีตอนเย็นๆนะครับตอนนี้ฝนตกเย็นเจี๊ยบเรามาสุ่มทีมเล่นกันดีกว่าครับ ที่ไหนฝนตกกันบ้างครับที่นี่นนทบุรีตกหนักมาก ครับ เรามาสุ่มทีมเล่นกันดีกว่า ก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ จะตึงแค่ไหนไปดูในเกมกันเลย ขอปืนก่อน
ได้ปืนแล้ว
เบอร์หนึ่งมีคน หน้าวิ่งอยู่เองไม่ยิงกันนะ เอ้ย เองก็ไม่ยิงกันเลย วิ่งผ่านมาแท้ๆ อะไรวะหน้า วิ่งผ่านมาต่อหน้าต่อตาไม่ยิงเอ้ยอะไรกันวะ ขอปืนหน่อย อย่ามาแย่งกันอย่างนี้สิ
ไปที่คลังแสง
ไม่ดี เอาพี่เอา AK แล้วกัน เดี๋ยวต้องไปช่วยเบอร์สองละ เบอร์สองอยู่คนเดียวอะ เบอร์สองลงคนเยอะด้วยนะ ไปครับไปหาเบอร์สองกันดีกว่า เบอร์สองต้องการความช่วยเหลือแน่ๆเลย นะครับ มีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่าที่นี่ไง ร่วง AK พี่แรงนะจะบอกให้ AK แรงนะจะบอกให้อุ้ยอุ้ยอุ้ยของเต็มของเต็ม ไปกว่า สองควงพี่ไม่มี skin แล้วพี่ไม่อยากเล่นหรอก เฮ้ยเห็นอะไรแวบๆไม่ใช่ ตาพี่ถั่วเอง เป็นไงบ้างเบอร์สอง เบอร์สองไปไหนแล้วเบอร์สองเก็บครับ นี่ไงมีคน เกาะแตกเกาะแตก
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
พี่ใส่ไคลอสมาด้วยสิ เกาะก็แตกเอาง่ายๆเลยนะ ถ้ามันยืนเปิดกับพี่อะ เฮ้ย เฮ้ย เกาะแตกเอาง่ายๆเลยนะทำมายืนเปิดกับพี่อย่างเงี้ย ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เออไม่ดีไม่ดี แบบนี้ไม่ดีหรอกถ้าจะเปิดกับพี่อ่ะ ปืนพี่มันแรงกว่า เฮ้ยไม่ใช่ เนียนไปเนียนไปครับเนียนไปอยู่ตรงไหน ดูไงดูไง เฮ้ยหลบหลบ ไม่หลบที่ไม่หลบที่ ไม่เอาไม่เอา ไม่หลบพี่ไม่หลบพี่ มาเปิดกันแล้วก็วิ่งหนีแบบนี้ไม่ได้หรอกนะ พี่ไม่ยอม พี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอม บอกแล้วว่าพี่ไม่ยอมหรอก
ไปที่คลังแสง
เหลือ14คนสุดท้ายแล้วว่าโอ้โห อะไรจะไวขนาดนี้ ไวเกินไป ขบสี่ ตัววับโอเค อยู่ไหนกันหมดอ่ะ อยู่ไหนกันหมดเกมนี้ก็ตึงเกินคนหมดไวจัง หมดไวแบบนี้พี่ก็ได้แค่6 คิวเองอะ ไปหาเพื่อนกันดีกว่าอะเราอะ หาเพื่อนดีกว่า ไปเปิดคลังไหมคลังตรงไหนเปิดแล้วเปิดแล้วสิคลังตรงนั้นเปิดแล้ว คลังเปิดแล้วคลังเปิดแล้วเฮ้ยเพื่อนมีคน โอ้โหเพื่อนเก็บไปแกอะไรวะน่ะ เกินไป เองก็ตึงเกินไปเหลือ12คนแล้วหาเพื่อนดีกว่าอ้วน น้องอ้วน แบ่งพี่ยิงบ้างสิ โอ้โหของแต่งเต็มครบของเต็มครบ
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
ไปเปิดคลังดีกว่า ไปหาเกาะสี่ แล้วเปิดคลังก่อนปล่อยเพื่อนยิงไป เหลือ12คน12คนก็ ชิวๆ ไปครับเปิดคลังดีกว่า เปิดคลังเปิดคลังเปิดคลังหาปืนเล่นดีกว่า นี่ครับตอนนี้เราไล่ AK ครับมังกรขาว กับ MP40 อ๋อ เหลือ11คนแล้วเปิดคลังก่อนดีกว่า
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
เกาะ โอ้โหยาเยอะเกินไป ไปดีกว่า เปิดคลังแล้วก็ไปหาคนต่อดีกว่าได้เกาะ4มาแล้ว เหลืออีก11คน11คนสุดท้าย อยู่ไหนหมด เพื่อนนี่ก็ไม่ยอมไปไหนเลยเฝ้าคลังเลย11คนอยู่ตรงไหน นี่ไง ร่วง เฮ้ยโดน อุ้ยโดนเพื่อนช่วยด้วยดิ โอ้โห พี่มันกระตุกเกินไปอ่ะ เพื่อนชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย พลาดแล้ว เพื่อนชุบหน่อยครับ พี่พลาดไปแล้วตะกี้ โอ้โห พลาดท้ายเกม เพื่อน ชุบหน่อยได้ไหมอ่ะใครก็ได้ชุบด้วย ชุบก่อนเพื่อนชุบก่อนเพื่อน ชุบก่อน สวย สวยครับสวยครับเพื่อนชุบเลย ชุบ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 ไหม ชุบไหมอ้าวไม่ชุบ อะไรเพื่อนชุบหน่อยดิ
ช่วยด้วย
ทำไมไม่ยอมชุบอ่ะ เพื่อนไม่ยอมชุบอ่ะ เพื่อนชุบหน่อยเพื่อน ชุบหน่อยชุบหน่อย
ช่วยด้วย
โอ้โหจบแล้วเพื่อนไม่ยอมชุบอ่ะ โอ้โหยืนตู้แท้ๆไม่ยอมชุบ เกินไป เพื่อนชุบหน่อยสิ ชุบดิเพื่อนชุบดิเพื่อน ชุบหน่อย เออสวยเพื่อนสวย ชุบเลย ชุบ ชุบ ชุบเลย อ้าวไม่ชุบอีก อะไรวะน้า อะไรวะชุบได้ไม่ยอมชุบอีกเพื่อน เกินไป เพื่อน ชุบหน่อย ตุย ไม่ชุบก็ตุยแบบเนี้ย จบแล้ว ชุบได้ไม่ชุบเฉย โอเคครับ เพื่อนไม่ยอมชุบก็จบไปเลยครับที่สอง สุ่มทีมแล้วเจอแบบนี้ทุกทีครับ เกินไป วันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม